อ่ะนุนิวรางวัลนี้ฮะรางวัลอะไรเอ่ย
ครับ รางวัล Best Music of the Year สาขา Rookie ครับ
อ่าเป็นไงยังตื่นเต้นไหมกับการรับรางวัล
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นทุกครั้งเลยครับ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้เขินมากบนเวที ไม่รู้แบบหันหน้าหนีไมค์กี่ <laughs> หลายรอบมากเลยครับ กว่าจะกล้าพูด แต่มันตื่นเต้นมันตื้นตันด้วยครับ
อืม
เพราะว่า
อืม
รางวัลนี้แฟนๆ ก็ช่วยกันโหวตกันเยอะมากๆเลยครับ
อืม moment บนเวทีเมื่อกี้มีแอบเลิ่กลั่กเหรอฮะ
เลิ่กลั่กเลยครับ
<laughs>
<laughs> มีแบบหันมาเขินแล้วก็จะแอบขำตัวเองด้วยว่าแบบทำไมไม่กล้าพูดสักทีล่ะครับแต่ว่า
อืมแต่ก็ผ่านมาได้
ผ่านมาได้ด้วยดีครับ
อ่าเดินสายรับรางวัลรัวๆเลยใช่ไหมฮะตอนนี้คุณนุนิว
ก็รัวไหมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าดีใจทุกครั้งที่ได้ครับ
เออ อืม
รางวัลจริงๆรางวัลเนี้ยแบบดีใจมากๆ เพราะว่าเป็นเอ่อเป็น Rookie ด้วยครับ เพราะว่าจริงๆ
อืม
Rookie ก็มีได้ครั้งเดียว
อืม
ใช่ครับ
ตอนนั่งอยู่มีลุ้นไหมครับว่าอุ้ยเป็นจะประกาศชื่อเราไหมอย่างเงี้ย
รอลุ้นอยู่ครับเมื่อกี้แบบตอนที่ประกาศผู้เข้าชิงทั้งหมด
เออ อืม
ทั้งหมด ห้า ท่านครับก็แบบ
อืม
ตุบตับตุบตับแล้วว่าอุ๊ยใครใครจะได้ล่ะ แต่ถึงเราไม่ได้เราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแบบยินดีกับพี่ๆศิลปินทุกท่านเลยครับ
เออ อืมไอ้จะขอบคุณอะไรแฟนคลับที่ทำให้มีส่วนส่วนร่วมที่ทำให้ได้รางวัลนี้มาครับอืม
ก็อยากจะขอบคุณแฟนเพลงของผมทุกคนเลยครับ แล้วก็แฟนคลับของผมทุกคนด้วยทั้งนานาโนซนซนแล้วก็หม่ามีซันชายด้วยครับ ที่แบบโหวตให้ทุกๆงานเลยยิ่งงานนี้แบบทุ่มโหวตกันเยอะมากๆเลยครับ แบบรู้สึกเกรงใจมากๆ แต่ก็เอารางวัลมาฝากทุกคนครับ ใช่ก็จะเก็บรางวัลแล้วก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้เป็นอย่างดีเลยครับขอบคุณทุกคนที่อืม
เออถือว่าฝากเฮียถือว่าฝากเฮียด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ฝากด้วยครับ ตอนนี้เฮียไม่อยู่ครับ
<laughs> เออไหนไหนเล่าซิวันนี้เฮียหนีเราไปเดินแฟชั่น
ใช่ก็ดีแล้วครับ
เออ
<laughs> ให้เฮียไปทำงานของเฮียเถอะครับเฮีย
<laughs> ยังไงครับถ้าถ้าเฮียมาเฮียจะก่อกวนเราหรอหรือยังไง
ก็ไม่กวนหรอกก็อาจจะแซวนะครับว่าแบบยินดีด้วยแต่ว่าเฮียก็เฮียทักมาให้กำลังใจอยู่ครับ
อ่า อ่า
ว่าแบบสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ครับ
ถือว่าหอบความหวังของกันและกันไปทางทางนู้นเราก็ให้เฮียไปเป็นตัวแทนในการเดินแฟชั่น
ใช่ครับ
ทางนี้ก็มารับรางวัล
เราก็มารับรางวัลครับ แบ่งกันทำหน้าที่คนละอย่าง
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้อวดเลยครับ เพราะว่าเพิ่งรับมาเมื่อกี้เลยครับ
อืมเฮียส่งกำลังใจยังไงบ้างก่อนที่จะขึ้นรับ
เฮียก็ไลน์มาครับบอกว่าสู้ๆนะหนูเป็นกำลังใจให้แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาครับ
อืม อืมเขาสติ๊กเกอร์อะไร <laughs> เปิด
ไม่เปิดครับนี่
เออนี่ก็ยังไงอ่ารูปหัวใจ
ใช
แสดงว่าเขาเชื่อมั่นว่ายังไงนุนิวก็ต้องได้
่ ก็ก็คงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮียคิดยังไงครับ แต่ว่าเฮียก็ให้กำลังใจเราแหละ
อืม อืม
ใช่ถึงแต่ถึงเราไม่ได้ยังไงเฮียก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเฮียก็แบบพร้อมจะยินดีกับทุกๆก้าวของผมอยู่แล้ว
อืม แล้วเราให้กำลังใจเฮียกลับยังไงบ้างที่เขาเดินไปไปเดินแฟชั่นที่อิตาลีป่ะที่ไหนนะที่ไหนนะ
ที่
ที่ไหนนะ
ที่ยุโรปครับ แต่ว่าที่ประเทศ
ยุโรปเหรอ ใช่ไหม
ประเทศอะไรนะตายละ
ที่ไหนที่ต่างประเทศเออที่ต่างประเทศ
ต่างประเทศครับ
เออให้กำลังใจเฮียไงบ้างครับ
<laughs> ก็แบบจริงๆก็
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ให้อะไรแบบเยอะแยะมากมายอยู่แล้วครับ ก็เป็นกำลังใจให้เฮียเหมือนกัน เพราะว่าเฮียก็ไปนู่นก็ทำงานครับ แบบถ่ายงานตลอดเลย แต่ว่าอีกไม่กี่วันเฮียก็กลับแล้วครับ
อืม อืมมีห่วงอะไรเขาบ้างไหมปกติถ้าไปเป็นคู่แล้วอาจจะไม่ห่วงเราจะดูแลเป็นบริการดให้เป็นอย่างดีอย่างเงี้ย
ไม่ต้องห่วงแล้วแหละมั้งครับเฮียโตแล
เออ เฮียโต้แล้ว
วใช่เฮียดูแลตัวเองได้ครับ
<laughs> เออ คิดถึงหรือเปล่า
ไม่บอกครับ
เออ
<laughs> ไม่ตอบดีกว่า
แต่ถ้าไปเป็นการแพ็คคู่นี่เฮียจะเป็นคนดูแลเรามากกว่าที่เราดูแลเฮียปะ
ก็สลับสลับกันครับแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเฮียดูแลเรามากกว่า
อืมดูแลดีอย่างนี้กันตลอดไป
อืม ตลอดไปก็ดีครับ
เออ <laughs> อันนู้นนี่เห็นว่าเพิ่งไปแฟนมีตที่ต่างประเทศมาใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับเพิ่งไปที่ประเทศจีนมาครับเป็น
อืม อืม
fan meet แล้วก็จัดเอ่อ fansign ของเพลงเอ๊ะด้วยครับของน้องเอ๊ะครับสองงาน
อืม ครั้งนี้เป็นยังไงบ้างควบสองงานเลย
ก็ จริงๆครั้งเนี้ยเหมือนเป็นครั้งแรกครั้ง แรกๆที่จัด meet เดี่ยวที่ต่างประเทศครับเพราะว่าปกติจะแบบจะไปกับเฮียครับแต่ว่าครั้งนี้เราจัดคนละรอบกันก็เราคุยกับเฮียเฮียก็คุยกับผมก็บอกผมเหมือนกันว่าเหงาเหมือนกันนะแอบเหงาว่าแต่ว่าเราก็เจอกันที่งานแหละครับเฮียก็อยู่หลังเวทีแต่แค่คนละรอบแต่แบบปกติเราจะขึ้นเวทีด้วยกันครับแต่ว่าอันนี้เราขึ้นไปคนเดียวก็ต้องโฮเวทีคนเดียวแล้วเวทีใหญ่มากเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรถึงเราจะเหงา
อืม อืม เออ อืม อืม อืม
เราก็ยังมีแฟนๆแบบเยอะแยะมากมายคอยแบบส่งเสียงเชียร์ให้ตลอด
เออ เอาแฟนๆอยู่ยากไหมกับการที่เราอยู่คนเดียวโดยไม่มีเฮียข้างๆเออ
ไม่ยากหรอกครับเพราะว่าแฟนๆก็แบบ เอาเหมือนเหมือนเออแฟนๆก็ spoil ผมเลยครับ
เออ
spoil ผมอยู่ <laughs> ดูแลเป็นลูกที่ดีครับ
แต่เขาก็อยู่หลังเวที
เฮียเหรอครับ
รอเราใช่ไหมอ่า
ก็อยู่ครับอยู่หลังเวทีครับเพราะ
อ่าก็คือให้กำลังใจก่อนขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าก็มี moment น่ารักกับแฟนๆเยอะเหมือนกันนะ
เยอะครับแล้วยิ่งงาน fansign อย่างเงี้ยแบบ
อืม
แฟนๆชาวจีนเขาชอบมีแบบเครื่องหัว
เออ
prop ที่แบบอันใหญ่ๆเบ้อเร่อแบบแบบใหญ่มากมาแบบมาให้ผมลองใส่ครับแล้วแบบมีเยอะมากเลยก็แบบน่ารักมากสวยมากทุกอันเลยครับ
เออ เออเราได้เห็นพ็อปต่างๆความเล่นใหญ่ของแฟนๆชาวจีนแม่แม่จีนแล้วมัน feel รู้สึกยังไงบ้างนุนิว
มันแบบแว็บแรกที่หันมาเห็นเขาจะส่งมาทางนี้ครับผมหันมาแล้วก็
เออ <laughs>
อะไรเนี่ย <laughs> มันแบบมันใหญ่มากแต่ว่าก็น่ารักครับแบบสวยมากเลยชอบครับ
อืม เออคาด
โอ้ยโฟอีฟ
เราเราคาดหวัง
โฟอีฟ
<laughs> เต้นหรือยังเต้นหรือยังเต้นฮอตดูฮอตหรือยังรอทำ
อยากเข้าไปดูอะ
challenge หรือยัง
Hot to Hot เหรอครับโอ้ยชอบมากเลยครับ
เออรอทำ challenge หรือยัง <laughs> รอทำ challenge กับน้องๆอยู่ปะ Hot to Hot
โอ้ยเราเต้นไม่เก่งอะสิครับ
เออเดี๋ยวให้น้องๆสอน
<laughs> ครับ
อ่ะเดี๋ยวจะมีที่ไหนต่ออีกไหมคะหลังหลังจากที่ไป fan meet ที่จีนแล้ว
ก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวน่าจะมีไปอีกหลายครั้งเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีเดินทางไปประเทศจีนน่าจะอีกหลายครั้งอยู่เหมือนกันด้วยครับใช่เพราะเดี๋ยว
อืม อืม การที่เดินเออการที่เดินเดินทางไปจีนบ่อยอย่างเงี้ยเราคาดหวังกับการเล่นใหญ่ของแม่จีนในทุกครั้งที่ไปปะ
อ๋อเดี๋ยวมีเออ ก็คาดหวังไหมจริงๆไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นครับแบบแต่ว่า
อืม
เราก็ รู้สึกมีความสุขนะมีความสุขแล้วก็ดีใจที่แบบอย่างน้อยเขาก็มีอะไรมาให้เราเล่นครับใช่เขาชอบมีของเล่นมาให้เราเล่นตลอดเลยครับแต่ถามว่าคาดหวังว่าจะได้ของเล่นจากแม่ๆไหมก็
เออ
จริงๆก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามีแล้วก็น่ารักดีครับ
เออ อ่า
อย่างเราเพลงเกาหลีด้วยเนอะเรามีแผนไปบ้างไหม
อ๋ออันนี้เพลงเกาหลีจริงๆก็ยังเอ่อคุยคุยอยู่ครับยังยังหาคิวที่
เออ อืม
match กับพี่พอลคิมไม่ได้เลยครับยังไม่แน่ใจว่าจะมีแบบคิวที่ลงตัวกันไหมเพราะว่าพี่พอลคิมก็ยุ่งเราก็ยุ่งเหมือนกันครับใช่
อืม แต่ก็มีลุ้นเนาะอาจจะมีลุ้น
รอลุ้นอยู่ครับ
เออ
อะไรนะครับ อยากให้มาเหมือนกันครับใช่ถ้ามาก็จะพาแบบไปทานอาหารไทยด้วย
จะพาเขาไปอะไร
จะพาไปกินอาหารไทยครับ
เออเช่น
เช่น เอ่อโหเต็มเลยอ่ะ
<laughs>
แต่ในหัวผมอ่ะ
ขอสักสามเมนูหลักๆที่จะพาเขาไปกิน
ส้มตำต้องกินส้มตำไก่ย่างต้องกินแล้วก็มีเอ่อ
เออ
หมูกรอบ
อ่า
คั่วพริกเกลือ
อ่าอีกหนึ่งเมนู
หิวอ่ะ
จบ อีกหนึ่งเมนู
อยากกินอ่ะ อยากกินปูผัดผงกะหรี่ด้วยอ่ะ
เออ
อันนี้เราอยากกินเองนะไม่ได้ไม่ได้ <laughs>
<laughs> อ่ะโอเคค่ะขอบคุณน้องนิวค่ะ
เออ